การเกิดเป็นเรื่องธรรมชาติ การแก่ การเจ็บ และการตายเป็นเรื่องธรรมดาของทุกชีวิต พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก เพื่อที่จะได้ไม่ประมาทในชีวิต ในสมัยพุทธกาลมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้ก็ประกอบไปด้วยผู้เป็นพ่อ แม่ ลูกชาย ลูกสาว แล้วก็คนรับใช้ ครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวที่เจริญมรณสติ คำว่าเจริญมรณสติก็คือระลึกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก วันหนึ่งผู้เป็นพ่อก็ชวนลูกชายไปนา เพื่อที่จะไปทำนาตามปกติวิถีชีวิตของชาวนา โดยให้ลูกเป็นคนไถนาก่อน พอไถได้สักพักหนึ่งผู้เป็นพ่อก็ไปเปลี่ยนให้ลูกมาพัก ลูกก็เลยเดินมาพักใต้ร่มไม้แห่งหนึ่ง ข้างร่มไม้นั้นจะมีจอมปลวกอยู่หนึ่งจอม แล้วก็มีงูเห่าอาศัยอยู่แถวนั้น ผู้ชายคนนี้นั่งลงงูเห่าก็นึกว่าจะนั่งทับ ด้วยสัญชาตญาณก็เลยฉกผู้ชายคนนี้ ทำให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิต ผู้เป็นพ่อก็ตั้งหน้าตั้งตาในการไถนา แล้วก็ผิดปกติ เอ๊ะมันนานนะ แทนที่ลูกเราจะมาเปลี่ยนได้ละ หรือว่านอนหลับบ่ แกก็เลยเดินมาใต้ร่มไม้แห่งนั้น เพื่อที่จะมาปลุกลูก แต่ปลุกยังไงลูกก็ไม่ตื่น มองไปเห็นข้างจอมปลวกมีรอบคาบงูอยู่ ก็รู้ทันทีว่าลูกชายตัวเองตายแล้ว เพราะโดนงูฉก ทำให้เสียชีวิต แกก็ไม่ได้เสียใจร้องห่มร้องไห้อะไร เห็นเป็นเรื่องปกติ ก็เลยอุ้มเอาศพของลูกชายตัวเอง มาวางไว้ณที่แห่งหนึ่ง แล้วก็เอาผ้าไป ปกไว้ หลังจากนั้นแกก็ไปไถนาต่อ ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพักหนึ่งก็มีคนเดินผ่านมาทางนี้ แกก็เลย นี่คุณจะเข้าไปในหมู่บ้านใช่ไหม ชายคนนั้นก็ว่าใช่ ถ้าคุณเข้าไปในหมู่บ้านผมฝากอะไรหน่อยได้ไหม ฝากให้ไปบอกภรรยาผมอยู่ในหมู่บ้าน บอกว่ามื้อนี้ให้ทำอาหารมาไว้กินสำหรับคนเดียว แล้วก็ให้คนในบ้านทั้งหมดนี่มารวมตัวกันที่ทุ่งนา ผู้ชายคนนั้นก็เดินเข้าไปในหมู่บ้าน ส่วนผู้ชายคนนี้ก็ไปทำไถนาต่อ ทีนี้ผู้ชายคนนั้นไปถึงหมู่บ้านเสร็จก็เลยไปบอกภรรยาเขา ให้ทราบว่าสามีของคุณฝากมาบอกว่า มื้อนี้ให้ทำอาหารไปกินสำหรับคนเดียว แล้วก็ให้คนในบ้านทั้งหมดไปรวมกันที่ทุ่งนา ผู้ที่เป็นภรรยาก็รู้ทันทีเลยว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกชาย แล้วก็จัดการอาหารเสร็จก็ ชวนคนในบ้านทั้งหมดเนี่ย ไปที่ทุ่งนา พอไปเห็นศพลูกตัวเองนอนแน่นิ่งอยู่แทนที่จะร้องห่มร้องไห้เสียใจกลับเห็นเป็นเรื่องธรรมชาติ ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปหาไม้หาฟืน มากองเป็นกองฟอน พอกองเป็นกองฟอนเสร็จก็ ช่วยกันแบก หามศพของลูกชายตัวเองไปไว้บนกองฟอน เสร็จแล้วก็เผาทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนก็ ไปมุงดูกัน หลายคนก็สงสัย เอ๊ะ คนที่กำลังถูกเผากับคนที่ เผาเขาอยู่น่ะเป็นอะไรกันถ้าเป็นญาติกันน่าจะมีการร้องห่มร้องไห้เสียใจผู้ชายคนหนึ่งก็เลยถามขึ้นประทานโทษนะให้ผมถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคนที่ถูกเผา กับคุณนี่เป็นอะไรกัน ผู้เป็นพ่อก็บอกว่า เป็นลูกชายคนเดียวของผมผู้เป็นแม่ก็บอกว่าเป็นลูกชายคนเดียวของฉันผู้เป็นน้องสาวก็เป็นพี่ชายของฉัน คนรับใช้ก็บอกว่าเป็นเจ้านายของฉัน คนนั้นก็บอกอ้าวถ้าเป็นคนในครอบครัวของคุณคุณทำไมไม่ร้องให้ผู้เป็นพ่อก็เลยว่าที่ฉันไม่ร้องให้นั่นก็หมายความว่า ลูกฉันตายไปก็เปรียบเสมือนกับงูมันมาทิ้งคาบลอกคาบเอาไว้ประโยชน์อะไรกับการที่ฉันจะมาร้องไห้เพราะลอกคาบของงูร้องไห้ยังไงลูกฉันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอยู่ดีเพราะฉะนั้นฉันถึงไม่ร้องไห้ ส่วนผู้เป็นแม่ก็ที่ฉันไม่ร้องไห้นั่นก็หมายความว่าเวลาเขาจะมาเกิด เขาก็ไม่ได้ มาขอฉัน เวลาเขาตายไปเขาก็ไม่ได้บอกฉันฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติของวงจรชีวิตฉันถึงไม่ร้องไห้ว่าอย่างนั้น ส่วนผู้เป็นน้องสาวก็บอกว่าที่ฉันไม่ร้องไห้นั่นก็หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่เปล่าประโยชน์ แล้วก็โง่เขลามากเลย ที่จะมาร้องไห้เพราะ พี่ชายที่ฉันตายไปแล้ว มันโง่มากเปรียบเสมือนกับเด็กน้อยร้องไห้ตอนกลางคืนเพื่อที่จะเอาดวงจันทร์ร้องไห้ยังไงก็เอาไม่ได้ นี่ฉันร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดก็ไม่สามารถที่จะให้พี่ชายของฉันกลับขึ้นมามีชีวิตอีกได้ ส่วนผู้เป็นคนรับใช้ก็บอกว่าที่ฉันไม่ร้องไห้นั่นก็หมายความว่าธรรมดาของหม้อดินเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยเมื่อมันแตกไปแล้วจะมาต่อมาติดประสานกันให้เหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ เจ้านายของฉันตายไปแล้วจะทำให้กลับมามีชีวิตอีกก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นฉันถึงไม่ร้องไห้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาว่าอย่างนั้นนี่ท่านทั้งหลายความตายนี่เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้อง ระลึก นึกถึงอยู่ตลอด เพื่อที่จะได้ไม่ประมาทในชีวิตแต่คนเราก็แปลกพอพูดคำว่าตายขึ้นมามักจะบอกว่าเป็นสิ่งที่อัปมงคลอย่าพูดที่จริงความตายเนี่ยอยู่กับเราตลอด สังเกต หิวก็หิวจะตายร้อนก็ร้อนจะตายเหนื่อยก็เหนื่อยจะตายแม้แต่มีความสุขก็มีความสุขจะตายเห็นไหมท่านทั้งหลายฉะนั้นฝากให้เราท่านทั้งหลายเป็นข้อคิดเตือนใจสำหรับวันนี้ขอเจริญธรรม